จะเป็นยังไงเมื่อเธอต้องตามหาตัวน้องชายในโลกที่เต็มไปด้วยหุ่นยนต์ สวัสดีครับ พบกับ Champ Studio วันนี้จะมาสปอยหนังผจญภัยไซไฟ เรื่อง The Electric State ทองแดงจักรกลหนังปี 2025 นำแสดงโดยมิลลี่ บ๊อบบี้ บราวน์ คริส แพท คีฮุยควาน สแตนลีย์ ทูชี และจิอันคาโร เอสโปชิโต ในปี 1990 ก่อนสงคราม ขณะที่กรีนนั่งทำข้อสอบ พ่อแม่และพี่สาวก็กำลังลุ้นว่าเขาจะทำได้ไหม ส่วนอาจารย์ผู้คุมสอบ พอเห็นกรีนวางปากกาก็แซวเพราะคิดว่าเขาทำไม่ได้ เขาเลยยิ้มแย่ๆก่อนบอกว่าทำเสร็จแล้วต่างหาก เมื่อกรีนสอบเสร็จ พี่สาวชื่อมิเชลก็ชมเขาไม่หยุดว่าความฉลาดของเขาสามารถเปลี่ยนโลกได้ เนื่องจากข้อสอบที่เขาทำได้แบบง่ายๆ อาจารย์บอกไอน์สไตน์นักฟิสิกส์ชื่อดังยังใช้เวลาทำตั้ง3วัน เขาเลยแซว จากนั้นก็ถูกขโมยสมองไปนั่นเหรอ ด้านมิเชล พอรู้กรีนอยากให้มาอยู่ด้วยถึงจะยอมเข้ามหาลัย ก็บอกไม่สำคัญหรอกว่าเขาจะอยู่ในห้องเรียนหรือบนดวงจันทร์เพราะเราเชื่อมถึงกันเสมอกรีนเลยแย้งว่ามันก็แค่เป็นไปได้ทางทฤษฎี เนื่องจากฟิสิกส์ควอนตัมกล่าวไว้ว่าอนุภาคสามารถเชื่อมโยงกันได้หลังจากที่พวกมันสัมผัสกัน และถ้าทุกสิ่งมีประจุไฟฟ้าก็อาจเป็นไปได้ที่จิตใจของเราอาจก้าวข้ามขีดจำกัดทางร่างกาย ส่วนเธอสุดท้ายก็บอกว่าจะมาอยู่ด้วยอย่างที่เขาต้องการ เขาเลยดีใจมาก โดยที่เธอไม่ลืมโพสท่าเหมือนคิสคอสโมการ์ตูนที่ทั้งคู่ชอบดูต่อมาข่าวก็รายงานว่าการ์ตูนคิสคอสโมถูกถอดออกจากผัง เนื่องจากกระแสต่อต้านหุ่นยนต์รุนแรงขึ้น ส่วนข่าวอีกช่องก็ทำการสัมภาษณ์อีธาน เจ้าของบริษัทเซ็นเตอร์เทคโนโลยี เนื่องจากเขาไม่เคยเป็นเจ้าของหุ่นยนต์ใดๆเลยสักตัว ซึ่งเขาก็ให้เหตุผลว่าเขาไม่ไว้ใจมัน ทั้งๆที่หุ่นยนต์เริ่มเป็นที่แพร่หลาย หลังวอลต์ดิสนีย์สร้างหุ่นยนต์ตัวแรกขึ้นมาเพื่อโปรโมทสวนสนุกในปี 1955จากนั้นหุ่นยนต์ก็ถูกผลิตขึ้นอีกเป็นจำนวนมาก เพื่อช่วยเหลืองานทุกอย่างที่มนุษย์ไม่อยากทำ ทว่าหลายปีผ่านไป พวกหุ่นที่ไม่เคยบ่นไม่เคยงองแง ก็เริ่มออกมาเรียกร้องชีวิตของตัวเอง นำโดยอดีตหุ่นยนต์ส่งเสริมการขายนามว่ามิสเตอร์พีนัท ด้านพีนัทมันทวงสิทธิ์ของหุ่นยนต์ รวมถึงปลุกระดมให้หุ่นทุกตัวลุกขึ้นสู้ ประธานาธิบดีที่เห็นการประท้วงรุนแรงขึ้น เลยทำการโต้ตอบโดยการทำสงคราม รวมถึงประกาศว่าพลเมืองคนใดให้ที่ซ่อนกับหุ่นจะถูกตั้งข้อหากบฏทันที 2 ปีผ่านไปมนุษย์ได้พ่ายแพ้ กระทั่งอีธานคิดค้นนวัตกรรมใหม่ คือ Neurocaster อุปกรณ์เชื่อมต่อจิตใจมนุษย์เข้ากับหุ่นโดรน ซึ่งอีธานก็ให้เหตุผลว่าเขาไม่เคยมีปัญหากับเทคโนโลยี ตราบใดที่เรายังเป็นผู้ควบคุม ไม่กี่สัปดาห์ หลังทหารใช้โดรนของอีธาน สงครามก็ยุติด้วยชัยชนะของมนุษย์ โดยนิตยสารไทม์ได้ลงภาพพันเอกแบรดวีรบุรุษสงครามที่มีส่วนทำให้ได้รับชัยชนะ ซึ่งพีไนท์ก็ยอมลงนามจำนนต่อหน้าประธานาธิบดีกับอีธานที่ลานหน้าทำเนียบขาว ส่วนหุ่นยนต์ที่พ่ายแพ้กว่า 6,000 ตัว ก็ถูกนำไปคุมขังยังเขตกักกันของเซนเตอร์ จากนั้นไม่นานนักบริษัทเซนเตอร์ก็ได้เปิดตัว Neurocaster สำหรับผู้บริโภค ที่ช่วยทำให้จิตของคุณอยู่สองที่พร้อมกันได้ หรืออธิบายง่ายๆก็คือ เราสามารถทำงานและเล่นได้ในเวลาเดียวกัน ซึ่งก็ขายดิบขายดีทว่านักวิชาการบางคนก็มองเทคโนโลยีนี้เป็นการหลีกหนีโลกแห่งความเป็นจริง แต่อีธานก็แย้งว่ามันคืออิสรภาพต่างหากปี 1994 หลังสงคราม ขณะมิเชลกำลังจะถอดกำไลข้อเท้า เท็ดก็เข้ามาบังคับให้เธอเลิกกิจกรรมหลังเลิกเรียน เพื่อที่ตัวเองจะได้เงินเพิ่ม แต่มิเชลก็ปฏิเสธ รวมถึงไม่พอใจที่เขานำโดรนทำงานมาคุยกับเธอ แล้วพอเห็นเท็ดยังมายุ่งไม่เลิกก็รีบไปโรงเรียน โดยไม่ลืมแกวะเรื่องเท็ดชอบสั่งซื้อสินค้าผิดกฎหมายที่ถูกขโมยมาจากเขตกักกันเมื่อมิเชลมาโรงเรียนก็ถูกผอ.เรียกพบ เนื่องจากเธอที่ย้ายมาใหม่ไม่ยอมใช้เครื่อง Neurocaster แล้วพอผอ.อ่านประวัติของเธอจึงได้รู้ เธอสูญเสียพ่อแม่และน้องชายไปจากอุบัติเหตุทางรถยนต์ ส่วนเท็ดนั้นก็คือผู้รับอุปการะรายใหม่ของเธอ ตกดึกมิเชลก็ฝันถึงตอนประสบอุบัติเหตุกับภาพหมอคนหนึ่งกำลังเดินเข้ามาหาตอนเธออยู่ที่โรงพยาบาลทันใดนั้นเธอก็สะดุ้งตื่นเพราะเสียงดังโครมครามนอกบ้าน เมื่อมิเชลลงไปดูก็ต้องตกใจที่เจอกับหุ่นยนต์ เธอที่กลัวเลยไปปลุกเท็ด แต่เท็ดก็ไม่ตื่น เธอจึงไปหลบที่ใต้เตียงแทน ทว่าเจ้าหุ่นก็เจอเธอเข้าจนได้ หลังมิเชลหายตกใจก็พบเจ้าหุ่นจากการ์ตูนคิสคอสโมไม่ได้มาร้าย เธอเลยซ่อมวงจรเสียงให้มัน ส่วนมันก็หยิบรูปถ่ายของเธอกับน้องชายขึ้นมา เพื่อสื่อว่าตนคือกรีน แต่เธอก็ไม่เชื่อแล้วก็แย่งรูปกลับ เท็ดที่ได้ยินเสียงดังเลยตื่น ซึ่งพอเท็ดมาเห็นเจ้าหุ่นก็กลัวถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏ ดังนั้นเลยสั่งมิเชลให้พาเจ้าหุ่นออกไปจากบ้าน ส่วนเจ้าหุ่นพอเห็นเธอถูกเท็ดผลักล้มก็โพสท่าคิสคอสโมก่อนวิ่งไปผลักเท็ดจนล้มลง เท็ดที่สู้ไม่ไหวเลยจะโทรแจ้งตำรวจ มิเชลที่เห็นท่าไม่ดีจึงใช้ที่ช็อตไฟฟ้าช็อตเท็ดจนล้มลง จากนั้นก็ขโมยรถของเท็ดขับหนีไป โดยไม่ลืมให้เจ้าหุ่นพังกำไลข้อเท้าให้ด้วยต่อมาเมื่อมิเชลจอดรถพอรถยางแบนแถมยางก็ไม่มีให้เปลี่ยน เธอเลยหันไปคุยกับกรีนที่ยืนจ้องเครือข่ายบริษัทเซ็นเตอร์แทน จนได้รู้เขายังมีชีวิตอยู่ เพียงแต่ไม่รู้อยู่ที่เซ็นเตอร์ไหน และคนเดียวที่รู้ก็คือหมอที่เคยเดินเข้ามาบอกเธอว่าน้องชายเธอเสียชีวิตแล้ว หรือก็คือหมอที่เธอเห็นในฝันที่ตอนนี้อยู่ในเขตกักกัน เธอเลยนึกขึ้นได้ว่าเท็ดมักสั่งของจากเขตกักกันบ่อยๆ ดังนั้นเลยไปดูที่กล่องพัสดุจนรู้คนขายของให้เท็ดอยู่ที่นิวเม็กซิโก ด้านมิเชลกับกรีนทั้งคู่ดันโดนเดินทางจนมาถึงตู้ไปรษณีย์ที่นิวเม็กซิโกจนได้ แต่ระหว่างที่เธอไปซื้อของกินรอคนขาย ก็พบเขาไปยุ่งกับคนเร่ร่อนที่กำลังใช้งานเครื่อง Neurocaster อยู่ แถมยังพูดจาแปลกๆว่าโลกกำลังตกอยู่ในอันตราย ทันใดนั้นเธอก็พบคนขายขับรถมาถึงที่นี่พอดี ในขณะที่มิเชลหลบอยู่ก็แอบเห็นคนขายหรือคีธลงมาพบหุ่นโดรนตัวหนึ่งหรือลูกค้าเพื่อทำการซื้อขาย แต่ก็ถูกลูกค้าโกงทว่าเขาก็ไม่กลัว เนื่องจากมีคู่หูที่เป็นหุ่นยนต์คอยช่วยเหลืออยู่ แล้วระหว่างเขาและคู่หูกำลังลากโดรนกับรถมอเตอร์ไซค์ของลูกค้าขึ้นรถ เพื่อนำไปขายต่อ ก็ไม่รู้ตัวเลยว่ามิเชลกับกรีนแอบไปขึ้นหลังรถบรรทุกของเขาเรียบร้อยแล้ว ส่วนทางด้านแบรดเมื่อได้รับแจ้งเหตุก็บังคับโดรนตามแกะรอยจนมาเจอรถของเท็ดจึงได้รู้มิเชลจะไปหาคีธ ต่อมาเมื่อคีธและคู่หูขับรถมาถึงบ้านที่อยู่ใกล้ๆเขตกักกัน คีธก็วานคู่หูยกกล่องลังที่บรรจุโดรนของลูกค้าไปไว้ชั้นใต้ดิน แล้วขณะทั้งคู่ทะเลาะกันเพราะคู่หูชักปลั๊กตู้เย็นออกเนื่องจากจะชาร์จไฟจนทำให้อาหารเน่า ราเชลกับกรีนที่แอบอยู่ในลังก็ค่อยๆหลบหนีออกมาทว่าก็ดันทำเสียงดัง คีธและคู่หูเลยรู้ตัวหลังราเชลถูกคีธจับได้ก็บอกเธอกับกรีนจะเข้าไปในเขตกักกัน เขาเลยเตือนว่าข้างในอันตรายมาก แต่ยังไม่ทันจะได้อธิบายต่อ ทั้งหมดก็พบแบรดลงลิฟต์มาหา ซึ่งพอคีธเห็นแบรดที่อยู่ในหน่วยเฉพาะกิจกำจัดหุ่นยนต์ก็ยอมออกมาจากที่ซ่อน พร้อมอ้างว่ามิเชลเป็นน้องสาว แต่แบรดก็ไม่สน เพราะที่มาก็เพื่อจับกุมมิเชลข้อหาทำร้ายร่างกาย ขโมยรถ หนีเรียน และครอบครองหุ่นยนต์ คีธที่กลัวตัวเองจะโดนจับไปด้วยฐานครอบครองหุ่นยนต์ ก็ส่งซิกให้คู่หูเล่นงานแบรด แต่แบรดก็ดันรู้ทัน ในขณะที่พีทโดนเล่นงาน มิเชลก็โผล่ไปต่อรอง พร้อมกับพูดถ่วงเวลา แบรดที่ไม่เอะใจเลยเดินเข้าไปจับกุม สุดท้ายเลยพลาดท่า โดนคู่หูบังคับแขนกลมาจับแบรดไว้ตามแผนของมิเชล จากนั้นทุกคนก็หนีไปขึ้นรถรางเพื่อเข้าไปในเขตกักกัน แต่ก็โดนแบรดที่สลัดแขนกลได้ ยิงรถรางจนพลิกคว่ำด้านมิเชลเมื่อเห็นแบรดจะจับกรีนแต่โดนคู่หูขวาง เธอก็ได้จังหวะขับรถแม็กโฮพุ่งชนแบรดไปติดกำแพง ส่วนแบรดก็ขาดการติดต่อกับโดรนไป เพราะถูกซากดินถล่มใส่ หลังทุกคนลอดอุโมงค์จนโผล่ยังเขตกักกัน พีทก็บ่นยกใหญ่ที่ต้องติดแงกอยู่ในนี้ เพราะไม่มีทางออกไปได้ แต่ยังไม่ทันจะบ่นต่อก็ต้องหลบหุ่นยนต์กินซากที่เอาตัวรอดโดยการขโมยชิ้นส่วนจากหุ่นตัวอื่นๆเมื่อทุกคนหลบหุ่นกินซากมาได้ คีก็พาทุกคนมาที่โกดังเก็บของ ซึ่งคู่หูก็ตรงไปบังคับหุ่น HRM ขนาดใหญ่เพื่อขึ้นเหนืออย่างพื้นที่ที่ยังไม่ได้สำรวจเผื่อเจอทางออกจากเขตกักกัน มิเชลเลยเสนอให้หาตัวหมอ เพราะถ้าหมอเข้ามาในนี้ได้ก็ย่อมรู้ทางออก ทีแรกคีธก็ไม่ยอม แต่สุดท้ายคู่หูก็แบกรถตู้ที่บรรจุทุกคนไปภูเขาเทเบิลท็อปตามที่มิเชลเสนอครับ ระหว่างเดินทาง เมื่อคีธรู้มิเชลสูญเสียพ่อแม่ ก็บอกถึงจะฟังดูน่าเศร้า ทว่าอย่างน้อยก็ทำให้เราคิดถึงแต่สิ่งดีๆของพวกเขา เพราะพวกเขาไม่มีโอกาสทำให้เธอเสียใจ แม้เธอจะไม่ค่อยชอบสิ่งที่เขาพูด แต่ก็ไม่ปฏิเสธ รวมถึงได้รู้สาเหตุที่คีธกับคู่หูเป็นเพื่อนกัน นั่นเป็นเพราะระหว่างสงครามหุ่นยนต์ คู่หูได้ช่วยชีวิตคีธที่ตอนนั้นเป็นทหารไว้นั่นเอง ด้านอีธาน เมื่อแม่ยกอาหารมาให้เขาทาน เขาก็รู้สึกดี แต่จู่ๆภาพก็เสียหาย เขาจึงถอดเครื่อง Neurocaster ออกด้วยความไม่พอใจ ส่วนเราก็ได้รู้ นั่นเป็นแค่โลกในจินตนาการของอีธาน สักพักลูกน้องก็มารายงานว่ากรีนหนีไปได้ โดยจิตใจได้ลอดผ่าน firewall ยังตำแหน่งที่เหมือนได้ถูกสร้างทิ้งไว้ แล้วถ้ายังตามตัวกลับมาไม่ได้ อัตราการถ่ายโอนข้อมูลจะลดลงทวีคูณ ส่งผลให้ภาพใน Neurocaster มีปัญหา แล้วบริษัทจะพังพินาศ นั่นจึงทำให้อีธานเครียดมาก ดังนั้นเลยติดต่อไปหาแบรด โดยยื่นข้อเสนอให้แบรดไปตามจับหุ่นของกรีนกลับมา และกับการที่เขาจะทำให้โดรนของแบรดกลับมาออนไลน์ได้ ซึ่งแบรดก็ยินดีเพราะเกลียดหุ่นยนต์ เพียงแต่สงสัยทำไมทางเขาไม่จัดการเอง เพราะมีศักยภาพมากกว่า อีธานเลยอธิบายว่าถ้าลงมือเองก็จะเป็นการละเมิดข้อตกลงสันติภาพที่ห้ามเข้าเขตกักกัน ยกเว้นจะมีหลักฐานว่าข้อตกลงถูกละเมิด ซึ่งทันทีที่ทั้งคู่จับมือกัน โดรนของแบรดก็กลับมาออนไลน์ ด้านคู่หูเมื่อแบกทุกคนมาถึงภูเขาก็เจอห้างแห่งหนึ่ง แต่ยังไม่ทันจะได้เข้าไป พวกหุ่นยนต์ป้องกันก็โยนตู้เย็นมาใส่จน HRM ของคู่หูพัง ต่อมาพวกหุ่นก็พาทุกคนเข้าไปในห้างเพื่อไปพบผู้นำ ซึ่งทุกคนก็ตกตะลึง เพราะในนี้เต็มไปด้วยหุ่นมากมายที่กำลังใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันเป็นชุมชน ไม่นานนัก ผู้นำหรือมิสเตอร์พีนัทก็ออกมาพบทุกคน โดยไม่ลืมกล่าวขอโทษที่โจมตี เนื่องจากเข้าใจผิดคิดว่าหุ่น HRM เป็นพวกหุ่นกินซาก ส่วนมิเชลก็รีบถามถึงหมอ ทีแรกพีนัทก็ไม่ยอมบอก แต่พอรู้หมอได้จับกรีนไป ก็บอกตนได้ไล่หมอออกไปแล้ว คีจึงบ่นออกมา เพราะการปล่อยหมอออกไปท่ามกลางทะเลทรายและเหล่าหุ่นกินซาก ก็ไม่ต่างอะไรกับการส่งออกไปตาย มิสเตอร์พีนัทที่เริ่มโกรธก็บอกใช่ตนทำเอง แล้วที่ทำก็พอได้ลงนามในสัญญาสันติภาพ แล้วหากละเมิดสัญญาสิทธิการมีชีวิตอยู่ต่อของพวกหุ่นจะหมดไปด้านมิเชล เมื่อเห็นพีนัทไม่ยอมช่วยเหลือ ก็จะออกไปหาหมอเอง แต่คีก็ห้ามไว้เพราะตอนมืดอันตราย ทีแรกเธอก็ไม่สน แต่พอโดนกรีนขอร้อง ก็เปลี่ยนเป็นจะออกไปหาหมอตอนเช้าแทน ขณะมิเชลคิดถึงตอนได้คุยกับกรีนก็ร้องไห้ออกมา เจ้าหุ่นกรีนเห็นอย่างนั้นก็เปิดการ์ตูนคิสคอสโมให้ดู ทั้งคู่เลยดูด้วยกันอย่างมีความสุข หุ่นบางตัวเห็นอย่างนั้นก็แอบมาดูด้วย ตกดึกมิเชลก็พบหุ่นยนต์ไปรษณีย์นำจดหมายจากหมอมาให้ เนื่องจากก่อนหมอจะถูกไล่ออกไปได้ฝากจดหมายซึ่งเขียนที่อยู่ของหมอไว้ให้กรีน ซึ่งคีธก็อาสาจะพาไป แม้จะโดนคู่หูทักท้วง เพราะที่นั่นเป็นเขตของพวกกินซาก ทันใดนั้นพีนัทก็โผล่มาและบอกจะช่วยด้วยอีกแรง เนื่องจากในสัญญาบอกแค่ว่าไม่อนุญาตให้มนุษย์อยู่ แต่ไม่ได้ห้ามให้ช่วยสักหน่อย ส่วนที่ยอมช่วยก็เพราะยังพอมีมนุษย์ดีๆเหลืออยู่คีธเลยกล่าวขอบคุณที่ชม ทว่ามิสเตอร์พีนัทก็แย้งว่าตอนพูดถึงมิเชลต่างหาก ก่อนพาทุกคนไปพบหุ่นยนต์เบสบอลมือปราบหุ่นกินซาก ที่สภาพจะพังมิพังแหล่ โดยทุกคนไม่รู้เลยว่าแบรดแกะรอยมาเจอพวกเขาแล้ว เมื่อทุกคนเดินทางมาถึงที่อยู่ที่หมอให้ไว้ก็เจอบ้านหลังหนึ่ง แต่ขณะเดินไปที่นั่นพวกหุ่นกินซากก็โผล่มา ทั้งหมดที่สู้ไม่ไหวเลยหนีไปที่บ้านหลังนั้น ทว่าก็พบประตูบ้านเป็นแค่ประตูหลอกวินาทีที่ทุกคนคิดว่าจะไม่รอดแล้วนั้น จู่ๆก็มีลำโพงโผล่มาและเปิดเพลงเสียงดังกับไฟพ่นใส่พวกกินซาก พวกกินซากเลยรีบหนี ส่วนทุกคนก็พบพื้นที่ตนยืนอยู่เปลี่ยนเป็นทางราบ แล้วพาทุกคนไปโผล่ยังชั้นใต้ดิน ด้านมิเชล เมื่อพบคนที่ยืนจังก้าอยู่คือหมอ เธอก็เข้าไปถามว่ากรีนอยู่ที่ไหน หมอเลยตอบว่าซีแอตเทิลแต่พอโดนถามทำไมต้องชิงตัวกรีนไป หมอก็พยายามอธิบาย แต่พวกเธอก็ไม่เข้าใจอยู่ดี หมอเลยให้ PC หุ่นยนต์ที่ตนเก็บได้ และบรรจุข้อมูลต่างๆของตน เปิดแฟ้มให้ทุกคนดูครับเมื่อทุกคนได้ดูวิดีโอก็ได้รู้ สมองอัจฉริยะของกรีนมีความจำเป็นในการเชื่อมต่อ Neurocaster กับโดรน จนทำให้มนุษย์ชนะสงคราม ซึ่งคนลงมือก็คือหมอที่จบป.เอกด้านปฏิสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์กับเครื่องจักร มิเชลที่รู้ความจริงก็โกรธจัด เพราะเขาไม่มีสิทธิ์มากำหนดชีวิตของกรีน ทีแรกหมอก็อ้างว่าที่ทำก็เพื่อช่วยชีวิตกรีนไว้ แต่ 15 เดือนต่อมากรีนดันกลับมาได้สติเขาที่รู้สึกผิดเลยเสนอให้อีธานตัดการเชื่อมต่อ แต่อีธานก็ไม่ยอม เขาที่กลัวถูกเก็บเลยหนีออกมา โดยไม่ลืมทิ้งช่องโหว่ตรง firewall ไว้ให้ จนจิตของกรีนสามารถหลบหนีออกมาได้นั่นเอง ได้มิเชล เธอตัดสินใจจะไปช่วยกรีน โดยที่หมอต้องช่วยพาเธอออกไปจากที่นี่ แต่ยังไม่ทันที่หมอจะตอบตกลง ก็พบแบรดตามมาถึงที่นี่แล้วครับ ด้านแบรดเมื่อพังทางลงจนเข้ามาด้านในได้ก็ไม่เจอใคร ทันใดนั้นพีนัทก็โผล่มาเล่นงานแบรด โดยให้คีธพาทุกคนล่วงหน้าไปก่อน ส่วนคีธเมื่อรู้พวกโดรนกำลังมา ก็ให้มิเชลพากรีนไปซ่อน จากนั้นพวกที่เหลือก็ตรงไปเล่นงานพวกโดรน ระหว่างมิเชลกับกรีนไปซ่อน ก็ถูกโดรนเห็นเข้าจนได้ ดีที่ได้หมอช่วยไว้ ส่วนแบรดเมื่อเล่นงานพีนัทจะล้มลงก็ออกไปตามหากรีนซึ่งก็ดันมาเจอหมอที่วิ่งหนีมาทางนี้พอดีด้านหมอเขาให้มิเชลกับกรีนไปซ่อนส่วนตัวเองก็ออกไปต่อรองกับแบรดพอรู้ว่าแบรดไม่ทำร้ายมนุษย์แต่ระหว่างคุยกันอยู่นั้นจู่ๆอีธานก็บังคับโดรนแล้วสังหารหมอโดยอ้างหมอละเมิดสนธิสัญญาพร้อมหันไปสั่งแบรดให้รีบไปจับกรีนมานั่นเลยทำให้แบรดรู้สึกแย่มากส่วนมิเชลเมื่อเห็นหมอเสียชีวิตเธอก็รีบวิ่งหนีทว่าก็ถูกโดรนมาดักหน้าแถมกรีนยังถูกพวกมันพาตัวไปอีกแต่ก็ได้แบรดมาช่วยชีวิตไว้พร้อมบอกให้เธอกลับบ้านไปซะ ทันใดนั้นโดรนทุกตัวก็บินกลับไปเนื่องจากได้ตัวกรีนแล้วนั่นเองเมื่อพวกมิเชลกลับมาที่ห้างพอได้เห็นซากหุ่นถูกทำลายก็รู้สึกแย่ส่วนกรีนก็ถูกนำตัวมาให้อีธานซึ่งอีธานก็รีบเชื่อมต่อหุ่นกับร่างของกรีนทันทีส่วนเราก็ได้รู้จุดประสงค์ที่อีธานสร้าง Neurocaster ขึ้นมาก็เพื่อแยกประสบการณ์แย่ๆตอนอยู่กับแม่ขี้เหล้าออกไปเพื่อให้เหลือไว้แค่ตอนแม่ใจดีและชอบทำอาหารให้ตนทานซึ่งไบรท์ก็เห็นต่างว่าความทุกข์และการมีชีวิตนั้นมันแยกจากกันไม่ได้ทว่าอีธานก็มองตัวเองคิดถูกพร้อมยกตัวเองคือพระบิดากรีนคือพระบุตรและ Neurocaster คือพระจิตจากนั้นก็หันไปย้ำกับลูกน้องให้ล็อกห้องแน่นหนากว่าเดิมส่วนมิเชลที่กำลังแย่ก็ได้คิดมาปลอบจนเธอรู้สึกดีขึ้นแล้วพอหันไปเห็นพีซีก็นึกขึ้นได้ว่าพีซีมีข้อมูลของหมอเลยไปสอบถามจนรู้พีซีสามารถพาทุกคนออกไปจากเขตกักกันได้รวมถึงรู้ด้วยว่ากรีนอยู่ที่ไหน แต่ PC ก็เตือนว่าถ้าไปช่วยกรีนออกมาระบบของ Center จะล่มสลายเพราะระบบทำงานได้ด้วยสมองของกรีนหรือแปลง่ายๆก็คือถ้าขาดกรีนโดรนทุกตัวจะหยุดทำงานแต่เธอก็ยืนยันจะทำซึ่งพวกหุ่นก็จะช่วยด้วยอีกแรงแต่พีนัทก็แย้งว่าความฝันของพวกเราคือสันติไม่ใช่สงครามเธอเลยอธิบายว่า Center เปลี่ยนไปแล้วและการที่พีนัทแยกตัวเองจากโลกมันไม่ได้ผลหรอกเพราะเธอลองทำมาแล้วด้วยอีกอย่างตอนนี้ก็ไม่ใช่สงครามระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์แต่เป็นหุ่นยนต์และมนุษย์ร่วมมือกันกำจัดศัตรูที่แท้จริงต่างหากสุดท้ายพีนัทเลยยอมร่วมมือด้วยครับ เมื่อกรีนทำการเชื่อมต่อกับ Center เสร็จสมบูรณ์อีธานก็พบคิดกับคู่หูที่บังคับ HRM 60 รวมถึงพีนัทกับหุ่นยนต์นับร้อยบุกมาที่สำนักงานมันเลยสั่งให้พวกโดรนตอบโต้เต็มกำลังโดยไม่รู้เลยว่ามิเชลกับพีซีฉวยจังหวะที่พวกโดรนออกไปจากตึกลอบเข้าไปด้านในเพื่อช่วยกรีนด้านอีธานเมื่อเห็นพวกโดรนสู้พวกคิดไม่ได้ก็เดินออกจากห้องไปที่คลังอาวุธเช่นเดียวกับโดรนของแบรดที่เดินออกจากห้องไปด้วยมิเชลเห็นอย่างนั้นก็ให้พีซีแกล้งเป็นหุ่นชั่วเพื่อหลอกพนักงานที่เหลืออยู่ในห้องซึ่งกระดันได้ผลซะอย่างนั้นเมื่อมิเชลเข้ามาในห้องได้แล้วเห็นสภาพของกรีนเธอก็รู้สึกแย่และก็อยากจะคุยกับเขามากพีซีเลยบอกงั้นเธอก็ต้องสวมใส่ Neurocaster เพื่อคุยกับจิตใจของกรีนซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่อีธานไปหยิบ Neurocaster สีดำออกมา แล้วทันทีที่มันสวมโดรนตัวใหญ่ก็โผล่มาโดยมีอีธานคอยควบคุมในขณะที่โดรนของอีธานไล่จัดการกับหุ่นยนต์ด้านนอกจนกลับมาเป็นฝ่ายได้เปรียบพีนัทก็ได้เจอกับแบรดอีกรอบซึ่งแบรดก็สงสัยทำไมพีนัทถึงยอมสู้ตายเพื่อให้ได้อิสรภาพพีนัทเลยตอบตนคงต้องมีชีวิตก่อนถึงจะตายได้และแม้ถึงตายก็ยอมแบรดได้ยินอย่างนั้นก็ยอมปล่อยพีนัทไปโดยไม่ลืมบอกอีธานอยู่ที่ชั้น 4 พีนัทเลยสงสัยทำไมแบรดถึงยอมช่วยตนแบรดเลยบอกคงเป็นเพราะเขาได้เจอคนที่มีความเป็นมนุษย์น้อยกว่าพวกคุณแล้วกระมังจากนั้นแบรดก็ออฟไลน์โดรนสักพักก็ค่อยๆถอด Neurocaster ออกมาซึ่งก็เป็นเวลาเดียวกับที่มิเชลค่อยๆสวม Neurocaster เพื่อเข้าไปคุยกับกรีน ด้านกรีนเมื่อได้เจอมิเชลก็ตกใจแต่พอเธอจะชวนเขาออกไปจากที่นี่เขาก็ปฏิเสธทำให้เธองุนงงมากส่วนทางด้านคีและคู่หูก็กำลังร่วมมือกันกำจัดโดรนของอีธานทว่าสุดท้ายคู่หูก็พลาดท่าจนถูกยิงล้มลงดีที่อีธานถอด Neurocaster ออกก่อนเพราะได้รับแจ้งว่าแลบถูกบุกรุกแต่ก็ยังมีโดรนอีกตัวจะมาเล่นงานคีธคู่หูเลยรีบพุ่งไปช่วยด้านอีธานเขาพบว่าคนบุกรุกก็คือพีนัทซึ่งสิ่งที่พีนัทต้องการก็คือการเจรจาสนธิสัญญาฉบับใหม่ส่วนคีธเมื่อลุกขึ้นได้ก็พบคู่หูถูกเล่นงานคู่หูเลยบอกงั้นคงต้องเข้าสู่ระบบ safe mode สักพักเขาที่เห็นคู่หูกำลังพังเลยพยายามช่วยซ่อมแต่สุดท้ายก็ช่วยคู่หูเอาไว้ไม่ได้ทำให้เขาเสียใจมากส่วนมิเชลที่กำลังคุยอยู่กับกรีนพีซีก็เร่งเธอเพราะพรรคพวกกำลังแย่ซึ่งเธอก็ยังตัดสินใจไม่ได้เพราะกรีนบอกให้เธอปิดระบบพยุงชีพกรีนเลยบอกสำหรับเขาการได้เดินทางกับพี่อีกครั้งก็ถือว่าเพียงพอแล้วอีกอย่าง3 ปีมานี่ร่างกายของเขาก็ไม่ตอบสนองเลยและพี่ต่างหากที่ต้องเป็นคนเปลี่ยนโลกเธอเลยร้องไห้ออกมาก่อนเข้าไปโผกอดเขาเป็นครั้งสุดท้ายครับเมื่อมิเชลถอด Neurocaster เธอก็ไปปิดระบบพยุงชีพของกรีนโดยก่อนที่เขาจะจากไปเธอก็ไปจับมือหุ่นคีคอสโมส่วนอีกมือก็ทาบลงบนอกของเขาส่วนหุ่นทุกตัวรวมถึงคีธในขณะที่คิดว่าจะไม่รอดแล้วนั้นจู่ๆโดรนทุกตัวก็หยุดทำงานพีนัทและคีธเลยตะโกนประกาศชัยชนะโดยที่หุ่นเบสบอลก็บอกเรื่องตลกของชัยชนะคือจะต้องมีฝ่ายแพ้เสมอด้านคีธเขาเดินไปบอกคู่หูว่าเราชนะแล้วรวมถึงกล่าวเสียใจเนื่องจากชีวิตของเขามีเพียงคู่หูที่เป็นเพื่อนแท้ทันใดนั้นคู่หูตัวจิ๋วก็ออกมาจากหมวกทำให้เขาตกใจมากเพราะตอนแรกเห็นเหมือนคู่หูจะไม่รอดคู่หูเลยแย้งก็บอกแล้วว่าจะเข้าสู่ safe mode เพื่อย้ายร่างนั่นเลยทำให้เขาดีใจมากส่วนอีธานที่แพ้ก็ถามพีนัทแล้วไงต่อมนุษย์จะต้องหมดไปจากโลกใช่ไหม พีนัทเลยตอบ ไม่ เราจะมีชีวิตอยู่ร่วมกันต่างหาก ส่วนข่าวก็รายงานถึงข้อมูลผิดกฎหมายที่อีธานทำการทดลองกับกรีน ดังนั้นอีธานเลยถูกจับกุม ส่วนผู้ประท้วงก็เรียกร้องให้ยกเลิกเขตกักกันหุ่นยนต์ซะ ต่อมาในขณะที่โลกกำลังวุ่นวาย เพราะทุกคนใช้ Neurocaster ไม่ได้ มิเชลก็ได้ทำการถ่ายทอดสด โดยบอกกับทุกคนว่า สิ่งที่เซนเตอร์ทำมันเลวร้ายทั้งกับหุ่นยนต์และมนุษย์ด้วยกันเอง ส่วนที่ทุกคนใช้ Neurocaster เธอก็เข้าใจที่ทุกคนใช้เพื่อให้ลืมช่วงเวลาเลวร้ายจากสงคราม แต่กลับลืมไปว่าความจริงคืออะไร ดังนั้นจึงควรมองไปรอบๆ เพราะตอนนี้มีคนอยู่ใกล้ๆพวกเขา ซึ่งเป็นคนจริงๆ มีชีวิตจิตใจ และถ้าพวกเขาไม่มีใครอยู่ใกล้ๆ ก็มาหาพวกเราได้ เพราะพวกเรากำลังเริ่มต้นใหม่ และจะทำมันให้ถูกต้องกว่าเดิม ก่อนจบ ภาพก็ตัดมาที่หุ่นคิสคอสโมถูกนำมาทิ้ง แต่ระหว่างสุนัขมาดื่มน้ำ เงาก็สะท้อนเห็นเจ้าหุ่นลุกขึ้นมาได้อีกครั้ง เพราะระหว่างที่กรีนจะเสียชีวิต มิเชลได้จับมือหุ่นและจับมือของเขา ซึ่งก็ตรงกับทฤษฎีควอนตัมที่ว่า อนุภาคสามารถเชื่อมโยงกันได้ หลังจากที่พวกมันสัมผัสกัน ถ้าทุกสิ่งมีประจุไฟฟ้า ซึ่งมิเชลหรือมนุษย์ก็มีประจุไฟฟ้าที่ว่านั่นอยู่ สรุปนะครับ ก็เป็นเรื่องราวของมิเชลในยุคหลังสงครามหุ่นยนต์กับมนุษย์ ที่ต้องเดินทางเข้าเขตกักกันหุ่นยนต์ เพื่อไปตามหาคนที่สามารถช่วยให้น้องชายของเธอกลับมามีชีวิต ซึ่งเธอก็ได้เจอกับเรื่องราวมากมาย ทั้งมนุษย์นิสัยเลว มนุษย์นิสัยดี หุ่นยนต์นิสัยดี และหุ่นยนต์นิสัยเลว แต่สุดท้ายเธอกับน้องชายก็ได้กลับมาใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันอีกครั้ง โดยได้รับความช่วยเหลือจากคีธกับคู่หูตัวจิ๋ว ก็จบไปแล้วนะครับกับหนัง The Electric State หนังได้คะแนนจาก IMDb 6.0 คะแนน เป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดไลค์แชร์ติดตาม และอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ